โอเคทุกคนวันนี้เราจะพูดเกี่ยวกับ iPhone 15 Pro Max หลังจากที่เราได้ใช้งานมาแล้ว 3 เดือนเต็มๆเนาะต้องบอกก่อนว่าเราย้ายจากการใช้ iPhone 7 Plus มาใช้ iPhone 15 Pro Max ก็ 3 เดือนแล้ว เราเคยทำคลิปรีวิวแบบหลังใช้งาน 1 อาทิตย์มาแล้วนะ ทุกคนลองกลับไปดูได้ แต่ว่าตอนนี้เราใช้ครบ 3 เดือนแล้ว เราก็เลยอยากจะมารีวิวสิ่งที่เราชอบ แล้วก็สิ่งที่เรารู้สึกว่าไม่ชอบ และมันอาจจะเป็นข้อเสียของ iPhone 15 Pro Max อุ๊ย <coughs> เสียงไม่สบายนิดนึง ก็นั่นแหละทุกคนเราจะขอเริ่มเลยละกันแบบไม่รีรอ คลิปนี้ก็อาจจะสั้นนิดนึง แต่ว่าเราอยากทำมากๆ ก็เพราะว่าเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราไม่ชอบเลยคือกล้อง หลายคนอาจจะเคยเห็นรีวิวใน TikTok หรือว่าในแพลตฟอร์มต่างๆ แล้วเนาะที่เขาจะรีวิวว่ากล้องหน้าของ iPhone 15 Pro Max มันไม่ตรงตามปก หมายถึงว่าเวลาสมมติเราตั้งกล้องจะถ่ายอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอ่ะเราเห็นว่าโอเคหน้าเรามันสีมันสดสีมันสวยแล้ว แต่ว่าพอเรากดถ่ายสีมัน drop ลงแบบ drop ลงมากแบบโคตรโคตรคือเหมือนคนละเรื่องกันเลยกับที่เราเห็นในจอ ซึ่งแบบเรารู้สึกว่ามันเป็นข้อเสียมากๆ เพราะว่าเวลาเราถ่ายเงี้ยเราเห็นแล้วอะว่าตัวเองคือดูดีอะแต่พอมันถ่ายมามันคือแบบสีมันเสื่อมไปเลยอะ <laughs> นั่นแหละเรารู้สึกว่ามันตลกมากๆ ยิ่งเวลาเราเอาไปใส่ในฟิลเตอร์ใน IG อะคือสีมันเพี้ยนมากๆ เรายังรู้สึกว่า7 Plus เครื่องเก่าของเราอะเอาไปถ่ายรูปเซลฟี่กล้องหน้ายังรู้สึกว่าสวยกว่า ตอนแรกอะของเรามันเป็นเฉพาะกล้องหน้าใช่ปะที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แต่หลังๆเราก็เริ่มรู้สึกว่าเหมือนกล้องหลังก็จะมีความแบบสีเพี้ยนไปนิดหน่อยนะเวลาเรากดถ่ายรูป แต่ว่าเรื่องของการถ่ายวิดีโอก็คือปกติมากๆ คลิปทุกคลิปในช่องเราตั้งแต่ที่เราได้ iPhone เครื่องนี้มา หลังจากคลิปที่เรา unbox ไปอะนั่นแหละ ทุกคลิปคือเราใช้ iPhone เครื่องนี้เครื่องเดียวถ่ายหมดเลยนะทุกคน ก็วิดีโอที่ได้ก็จะเป็นประมาณในช่องเราเลยที่เราถ่ายลงทุกอย่าง ต่อไปก็พูดของเรื่องแบตเลย เรารู้สึกว่าเราชอบเรื่องแบตเตอรี่มากๆ เพราะว่ามันจะมีคลิปหนึ่งที่เราไปเที่ยวเชียงใหม่แล้วเรานั่งรถไฟ 12 ชั่วโมง นั่นแหละทุกคน แบตเราอะนั่งรถไฟ 12 ชั่วโมงคือครึ่งวันแล้วอะคือเราอะแบตเต็ม100ใช่ปะแล้วเราอะนั่งรถไฟใช้โทรศัพท์ถ่ายคลิป แล้วก็เปิดเน็ตเล่นในแบบบางครั้งที่เน็ตมันมีเนาะแบบเวลารถไฟมันวิ่งอะมันก็จะมีเน็ตบ้างไม่มีเน็ตบ้างเราใช้ทั้งถ่ายคลิปแล้วก็ดูซีรีส์บ้าง แล้วก็เล่นเน็ตบ้างนั่นแหละ เชื่อป่าวว่าพอเราถึงเชียงใหม่อะผ่านไป 12 ชั่วโมงจากที่เราขึ้นรถเนาะก็คือแบตเหลือประมาณ 40 คือแบตมันลดไปประมาณ 60%เองอะครึ่งวันอะทุกคนเรารู้สึกว่ามันโอเคมากๆเลยนะ แบบคือเราทั้งใช้ถ่ายใช้เล่น แล้วก็ใช้ทำทุกอย่างที่แบบโทรศัพท์จะทำได้อะก็คือแบตก็คือลดช้าแบบเรารู้สึกว่าเราชอบมากๆ แล้วก็ ถ้าถามว่ามันอึดขนาดไหนรู้สึกว่ามันอยู่ได้เป็นวันโดยที่ไม่ต้องชาร์จเลย เพราะว่าหลังจาก 40%นั้นน่ะ เราก็ยังใช้ถ่ายอยู่เรื่อยๆอะก็คือมันยังโอเคอะรู้สึกว่าแบตรอบเนี้ยก็คืออึดมากๆ แต่ตั้งแต่ที่เราอัป iOS ล่าสุด 17.2 หรือจุด3 something สักอย่างนี่แหละที่มันเป็นล่าสุดของตอนนี้ ตอนนี้คือวันที่ 4 กุมภาพันธ์เนาะก็รู้สึกว่าแบตเริ่มจะไหลนิดนึงนะแบบเรารู้สึกว่าแบตมันจะลดเร็วไปบ้างบางที หรือเราอาจจะคิดไปเอง แต่เรารู้สึกว่าของเราแบตมันเริ่มไหลแล้วแบบอาจจะเล่นไปสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ลดไวมาก ใช่ แต่ว่าก็ไม่ได้ไวขนาดนั้นนะ แต่ว่ามันไวกว่าปกติที่เราสังเกต เพราะว่าเราอะเป็นคน concern เรื่องแบตมากๆ เราก็เลยจะชอบสังเกตแบต ใช่ นั่นแหละ แล้วก็เรื่องของปุ่ม action button เนาะใช่ปะมันชื่อนี้มั้ง นั่นแหละเรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยได้ใช้ปุ่มนั้นเลยทุกคนแบบหลายคนอะอาจจะแบบรู้สึกว่าอุ๊ยมันแบบมันมีมามันอาจจะมีลูกเล่นอะไรให้เล่นได้เยอะเนาะคือเราอะตั้งค่าเป็นกล้องไว้ใช่ปะทุกคนแต่ว่าเวลาเราจะกดจริงๆอะเราจะเปิดกล้องถ่ายอะเราก็ไม่ได้กดปุ่ม action อันนั้นเลยอะเพราะเรารู้สึกว่าเราไม่ถนัดแล้วเราก็ไม่ได้คุ้นชินขนาดนั้นเรารู้สึกว่ามันไม่ได้แบบว่ามีประโยชน์สำหรับเรา เรารู้สึกว่าเราไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรกับปุ่มนั้นเลย ถึงแม้ว่ามันจะ customize เลือกอะไรก็ได้ที่แบบมันอาจจะทำให้ชีวิตเราสะดวกขึ้น แต่เรารู้สึกว่าขนาดเราเป็นคนที่ชอบถ่ายแล้วตั้งค่ากล้องไว้อะเรายังไม่เคยกดใช้กล้องโดยการกดปุ่ม Action Button เลย เรายังเปิดกล้องปกติ อาจจะเป็นความไม่ถนัดของเราด้วยแหละ ใช่ แล้วก็บางทีอะแบบ คือเราอะจะชอบกดผิดเวลาจะกดเพิ่มเสียงใช่เปล่า เราจะชอบกดปุ่มด้านข้างอะ เราก็ชอบกดผิดไปกดเป็นปุ่ม Action แทน คือเรารู้สึกว่าแบบเขาเรียกว่าตำแหน่งที่มันอยู่อะมันแบบทำให้นิ้วเราคลาดเคลื่อนจากความเคยชินเนาะ ใช่ แล้วก็ต่อไปเรื่องของ USB-C Type C เนาะ เรารู้สึกว่าโอเคมากๆที่แบบเขาให้ Type C มา เพราะว่าเวลาเราเอามาเชื่อมกับแฟลชไดรฟ์เวลาเราถ่ายคลิปแล้วเราก็ดึงข้อมูลลงแฟลชไดรฟ์เรารู้สึกว่ามันง่ายขึ้นมากๆ ไม่ต้องมีหัวแปลง ไม่ต้องใช้หัวแปลงใดๆทั้งสิ้น ก็คือแฟลชไดรฟ์อันเดียวเสียบปุ๊บได้เลย แล้วก็เพื่อน ยืมสายชาร์จเราไม่ได้ ข้อนี้เราแบบเราชอบนะ เพราะเรารู้สึกว่าเราเป็นคนแบบ concern มากๆเกี่ยวกับแบตเกี่ยวกับที่ชาร์จ แบบเรากลัวแบตเสื่อม เรากลัวแบบที่ชาร์จพังเนาะเพราะว่าที่ชาร์จอันหนึ่งอะมันก็แพงเนาะหลายร้อย เราเลยรู้สึกว่าเราไม่ค่อยอยากจะ sharing กับคนอื่น เพราะว่าแบบถ้าสมมติว่ามันเสื่อมขึ้นมาอย่างเงี้ยเราก็ต้องมาเสียเงินมาเปลืองเงินกับเรื่องอะไรแบบนี้ เรารู้สึกว่าเราค่อนข้างที่จะ concern มาก เพราะฉะนั้นพอเราเป็น Type C ปุ๊บแล้วแบบในขณะที่หลายๆคนรอบๆตัวเขายังไม่ได้เปลี่ยนมาเป็น iPhone 15 เนาะเขาก็ยังใช้เป็น Lightning ปกติ เรารู้สึกว่าโอเค ก็ไม่ต้องมีใครมาแชร์กับเรา <laughs> ใช่ แล้วก็เรื่องของ fast charge fast charge ไหมเหรอ เรารู้สึกว่าก็ชาร์จเร็วมากๆ อาจจะเป็นเพราะอย่างที่เราบอกว่าเราอะเปลี่ยนจาก iPhone 7 Plus เนาะมาเป็น 15 Pro Max เลย เราอาจจะค่อนข้างล้าสมัย เพราะว่าตอนที่เราใช้ 7 Plus อะมันก็ค่อนข้างที่จะชาร์จช้ามากๆ แบบโคตรๆช้าเลยอะแต่พอมันมาใช้อันเนี้ย เราอาจจะเลยรู้สึกว่ามันชาร์จเร็วขึ้น หรือในขณะที่บางคนน่ะเขาใช้มาเกือบทุกรุ่นแล้ว เขาเลยรู้สึกว่าไม่ค่อยเร็ว แต่ว่าเราอะรู้สึกว่ามันเร็ว เร็วแบบเร็วมาก เราชาร์จแบบแป๊บเดียวอะคือแบตเต็ม เราชอบชาร์จแบตเต็ม100ชาร์จแบบแป๊บเดียว เราไปทำนู่นนี่นั่นปั๊บๆๆเสร็จแล้วก็คือแบตเต็ม แล้วก็ต่อไปเรื่องของความร้อน เรารู้สึกว่าเครื่องร้อนมากๆ แบบเมื่อก่อนน่ะ คือเราก็จะเอาแบบโทรศัพท์อะไปเดินถ่ายๆๆอย่างเงี้ยใช่ไหม มันก็ร้อนนะ ถ้าเราถ่ายกันแบบหลายๆนาทีแบบนานๆน่ะ แบบติดต่อกันน่ะ มันจะร้อนมากทุกคน แต่ว่ามีครั้งหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันร้อนเหมือนจะแบบจะระเบิดมากๆ คือวันนั้นเราเป็นคนที่แบบไม่ค่อยได้เล่นเกมอยู่แล้ว แต่วันนั้นเพื่อนชวนเล่นเกม เราก็เลยเอาโทรศัพท์เครื่องเนี้ยไปเล่นเกม ROV เราก็เล่นได้ประมาณ 2 ตาติด ตาละประมาณ 15-18 นาที ไม่เกิน 20 นาทีนะทุกคน แต่พอเล่น 2 ตาเท่านั้นแหละ ตาที่ 2 ที่มันใกล้จะจบแล้ว ป้อมจะแตกแล้วใช่เปล่า คือแบบเครื่องร้อนมากๆ แต่เราดูแบต แบตยังเหลือแบบ 85 แต่ว่าเครื่องร้อนแบบร้อนจี๋ร้อนสุดๆ เราเลยรู้สึกว่า Oh my god เกิดอะไรขึ้นแบบ คือมันร้อนเหมือนจะระเบิด เราก็เลยต้องแบบปิดแล้วก็เลิกเล่น เราก็ย้ายไปเล่นใน iPad แทน เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเรา concern เราแบบ คือมันแพงอะเนาะ โทรศัพท์เครื่องหนึ่งมันก็แบบครึ่งแสนน่ะ เรารู้สึกว่าเราจะทะนุถนอมแล้วก็ใช้ให้มันแบบดีที่สุด นั่นแหละทุกคน เฮ้ย เราพูดเร็วไปเปล่า ก็ถามว่าสิ่งที่เราอยากพูดมันก็มีประมาณเนี้ยทุกคน เราไม่รู้ว่าคือจะต้องรีวิวอะไรเพิ่มไหม หรือว่าใครอยากรู้อะไรเพิ่มไหม แต่ว่าถามว่าสิ่งที่เราเจอแล้วเราชอบหรือไม่ชอบอะ ก็มีประมาณนี้ แต่ว่าถ้าถามว่าอย่างอื่นมันก็ค่อนข้างปกติเนาะ แต่สิ่งที่เราไม่ชอบที่สุดก็ขอย้ำอีกทีเลยว่าเป็นเรื่องกล้อง เอาจริงๆถ้าใครที่ค่อนข้างที่จะซีเรียสกับการแบบถ่ายรูปมากๆอะ เราไม่แนะนำนะ เพราะว่าอาจจะรอรุ่นอื่นที่มันกล้องสวยกว่านี้ก็ได้ เพราะว่าเวลาเพื่อนมาถามเราอะ เราก็จะบอกตามตรงว่า เออ แบบคือเราไม่แนะนำให้ซื้อนะ ถ้ายังไม่จำเป็นนะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเรารุ่นใหม่ไหม ไปลุ้นรุ่นใหม่ก็ได้ เพราะว่าอย่างที่บอกกล้องมันไม่สวยจริงๆ แต่ว่าถ้าเรื่องของถ่ายวิดีโอก็คือสวย เฮ้ยใช่ ถ่ายวิดีโอก็คือเราชอบมากๆที่มันมีเลนส์ซูม 5x เนาะ เพราะว่าเรารู้สึกว่า มันแบบ คือเราอยู่ไกลมากเวลาเราไปดูคอนเสิร์ตแบบ something ในมออ่ะมันจะชอบมีแบบคอนเสิร์ตชอบเอานักร้องมาบ้างอะไรเงี้ยใช่ปะแล้วถ้าเราอยู่ไกลอ่ะเราก็จะไม่ค่อยเห็นใช่ไหมแต่พอเราซูมเท่านั้นแหละทุกคนคือแบบเหมือนเราได้ไปอยู่ติดขอบเวทีเรารู้สึกว่า 5x มีประโยชน์แต่ในขณะเดียวกันเรารู้สึกว่าเวลาซูม 5x ภาพมันจะค่อนข้างมีความไม่ชัดนิดนึงวิดีโอที่ได้อะจะไม่ค่อยชัด ความละเอียดอาจจะ แบบไม่ค่อยเลิศเท่ากับเวลาที่เราถ่ายแบบเป็นกล้องปกติเนาะแล้วก็ เวลาที่เราแบบเปลี่ยนกระทันหันเลยอะแบบซูมไปเงี้ยอาจจะมีความกระตุกเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงก็คือกระตุกสุดๆใช่นั่นแหละ ก็มีประมาณนี้นะทุกคนทั้งหมดเราอาจจะพูดแบบเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างหรืออาจจะรีวิวตรงหรือไม่ตรงกับใครบ้างแต่ว่า อันนี้ก็เป็นจากประสบการณ์จริงๆที่เราแบบใช้งานจริงๆนะ นั่นแหละ ก็คลิปนี้ก็อาจจะจบลงแค่นี้ บ๊ายบายแล้วแบบเจอกันใหม่คลิปหน้าอันนี้เป็นคลิปสั้นๆบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้ด้วยนะทุกคน บาย